เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย วัดชัยมงคลขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนำภัตตาหารมาถวายแด่พระอาจารย์พี่เลี้ยงและสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบวัดชัยมงคลตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการนำโดยพระครูภาวนาสมณคุณเจ้าคณะตำบลท้ายบ้านเจ้าวาดวัดชัยมงคลพระมหาบุญสมอาจิณณปัญโยหัวหน้าพระวิทยากรศูนย์อบรมจริยธรรมเยาวชนวัดชัยมงคลและสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบขึ้นจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูประหว่างวันที่ยี่สิบสามมีนาคมถึงหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดก่อนจะลาสิกขาทางวัดชัยมงคลจึงขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนำภัตตาหารและน้ำปานะมาถวายแด่พระอาจารย์พี่เลี้ยงและสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฤดูร้อนณศูนย์อบรมจริยธรรมเยาวชนวัดชัยมงคลไว้ณที่นี้ด้วย
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในปีนี้ทางวัดชัยมงคลร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง หก เมษายน ซึ่งสามเณรนี้ก็จะได้ทำการลาสิกขาในวันที่ หก เมษายน ในระหว่างนี้ก็ได้มีญาติโยมคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่านได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้าเจ้าภาพภัตตาหารเพลรวมถึงได้มีการนำน้ำปานะมาถวายในช่วงหลังจากทำวัดเย็นเสร็จก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมมาเป็นเจ้าภาพภัตตาหารตั้งแต่วันแรกที่บรรพชาจนถึงวันสุดท้ายที่สามเณรนั้นได้ลาสิกขา สุดท้ายนี้ทางวัดชัยมงคลก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณท่านว่าที่ร้อยตำรวจเอกพิริยพงษ์ เหลือมั่น พร้อมทั้งคุณกิตยาพรสิริศักยศแล้วก็เด็กชายวริศนันท์เหลือมั่นที่ได้เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์โครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ก็ขอเจริญพร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย